หลวงพ่อน้อย วัดป่ายางนอก อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ พระเกจิยุคโบราณแห่งเมืองลับแล ผู้สร้างตะกรุดในตำนาน คือตะกรุดเทวดาขี่เสือ เป็นหนึ่งใน5สุดยอดตะกรุดเนื้อตะกั่วเมืองไทย และอายุน่าจะเก่าแก่ที่สุดในวงการ เป็นตะกรุดในฝันของนักสะสมเครื่องรางหลายคน หายากมากถึงมากที่สุด และมีความเก่าแก่กว่าตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ที่เรียกว่าตะกรุดเทวดาขี่เสือ เพราะตะกรุดที่ท่านสร้างขึ้นมานั้น ด้านหนึ่งลงจานยันตรีนิสิงเห อีกด้านลงจานเป็นรูปเทวดาขี่เสือ หรือรูปคนขี่เสือ ท่านเป็นชาวเวียงจันทร์ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อตอนอายุ 15 ปี ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดน้ำใส อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ สถานที่อันได้ชื่อว่าเป็นตักกศิลาของเมืองลับแล เป็นสถานที่ศึกษาวิชาทั้งด้านการเรียนหนังสือและวิชาอาคม ต่อมาที่วัดน้ำใสนี้ มีอดีตเจ้าอาวาสนามว่าหลวงพ่อบุญใหญ่อินทปัญโย ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อน้อย ซึ่งหลวงพ่อน้อยเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ และหลวงพ่อน้อยยังเป็นพระอุปัชฌาย์รูปแรกของอำเภอลับแลอีกด้วย ท่านเป็นพระยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่นี่ในอดีตมีนายอำเภอชื่อพระศรีพนมมาศหรือทองอินแซ่ตัน เป็นผู้ที่ได้พัฒนาเมืองลับแลมาจนเจริญรุ่งเรือง และท่านผู้นี้ตอนเล็กๆ บิดามารดาได้ยกให้เป็นลูกของหลวงพ่อน้อย และหลวงพ่อน้อยเป็นผู้ที่ตั้งชื่อให้ว่าทองอิน ตะกรุดของหลวงพ่อน้อยกล่าวได้ว่าเป็นสุดยอดตะกรุดในตำนาน หากนับช่วงเวลาการสร้างมาถึงปัจจุบันก็ร่วมศตวรรษ หรือเป็นร้อยปีแล้ว มีอานุภาพและพลานุภาพสูง ช่วยให้ผู้บูชารอดชีวิตจากคมกระสุนของคนร้ายมาหลายต่อหลายครั้ง นอกจากจะเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดแล้ว ยังเสริมไปด้วยอำนาจวาสนาบารมี และเมตตามหานิยม ทำให้เป็นที่ต้องการของเหล่าข้าราชการในสมัยนั้นอย่างมาก แต่ในปัจจุบันพระและเครื่องรางของท่านกลายเป็นตำนานไปแล้ว เพราะท่านสร้างน้อยหายาก ใครมีก็ต่างหวงแหน ท่านมรณภาพในปี 2453 สิริอายุ 99 ปี ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชา พระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ